นี่ก็คือบรรยากาศการไปทำงานตอนเช้า นั่งรถไป พอดีเพิ่นมารับตอนเช้าเนาะ แล้วก็นั่งรถไปตอนเช้า มันก็อาจจะอยู่ไกลแหน่จักหน่อย ข้างทางมีแต่ต้นไม้เด้ อากาศตอนเช้านี่ก็สิจะหนาวๆ แหน่แล้วล่ะจักหน่อย มันอาจจะบ่ค่อยได้ยินเสียงปานใดแล้ว มันเสียงลมเนาะ ลมแฮง เสียงลมก็แฮง ไปทำงานตอนเช้า สำหรับเช้ามื้อนี้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ข้างทางเนาะ โอ้ หลังจากที่ขี่รถมาเมื่อกี้นี่กะได้มาฮอดหน้างานแล้วเนาะบาดนี้ หน้างานหม่องเฮ็ดงานกะสิประมาณนี้แหละนะ ต่อเป็นระเบียงออกมา เป็นเฮือนทรงโมเดิร์นเนาะ ซึ่งเพิ่นก็จะต่อเฮ็ดเป็นระเบียงออกมาทางรอบนอกของเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งเด้อบัดนี้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดนะ ขึ้นโครงขึ้นอีหยังไว้เบิดแล้วล่ะ มื้อนี้ก็สิติดไอ้พวกจันทัน ติดแป เดี๋ยวจั่งสิเลาะเบิ่งเนาะบาดนี้เนาะ มันก็คือว่าล่ะ ไฟฟ้าก็บ่ค่อยมี ต้องใช้เครื่องปั่นไฟ ไฟมันก็ยากอยู่เด้อ มันบ่คือใช้ไฟฟ้าธรรมดาเนาะ เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งเด้อว่าเฮ็ดฮอดไสละ เด้อ อันนี้ก็จะเป็นที่ติดตั้งแล้ว ขึ้นเสาขึ้นโครงไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ ดิน แต่ว่ามันยากตรงที่ว่ามันได้ใช้เครื่องปั่นไฟนี่แหละ ไฟมันบ่เสมอ มันบ่คือไอ้ไฟฟ้าธรรมดาเนาะ เครื่องปั่นไฟเฮ้ย มันก็จะเสื่อมยากอยู่แหละ เพราะว่ามันเฮ็ดนำเหล็กนำนี่เนาะ อันเดนี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกขึ้นโครงไว้เมื่อวานนะ ทางหน้าก็มี เด้ งานอยู่นี่ก็คือว่าละ เด้ ตัวนี้ก็ อันนี้ก็สิปูพื้นอันนี้ ปูพื้น ตั้งเสามุงหลังคาคือกัน ฝั่งทางนี้ก็ดี แต่ว่าขึ้นโครงไว้แล้วล่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทางด้านหน้า งามๆ เด้อ คันแม่นเฮ็ดแล้วนะ เป็นเฮือนโมเดิร์นผสม เป็นโมเดิร์นเนาะนะ งามอีหลี แล้วฮอดเวลาบัดได้มุงได้อันนั้นก็สิถ่ายอัพลงคลิปให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ แต่บริเวณรอบๆ นี่ก็ดีๆ เด้ เป็นสระ มีสระน้ำ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงปลาแล้วก็ปลูกผัก ปลูกกล้วย ปลูกหลายอย่าง หลังนี้บัดพอเฮ็ดแล้วนะก็สิถือว่างามอยู่เด้นะ แต่ว่าหลังใหญ่นะมันก็แล้วแล้วล่ะ เหลือแค่งานต่อเติมเนาะ ข้างในก็สิเฮ็ดฝ้าเฮ็ดอีหยัง โอ้ย อีกหลายอย่างอยู่ เกือบเดือนพุ้นละไป เพื่อสิแล้วงานนี้ก็ได้ พอดีละ พอได้มีเงินใช้เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งรอบๆ ฝั่งทางนั้นก่อนบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็นโซนทางหลังตัวนี้ เพิ่นปลูกกล้วยไว้เป็นแถวเบิดเลย งามขนาดเด้ มีกล้วย มีอ้อย หลายอย่างในสวนเพิ่นน่ะ ขอบๆ สระเพิ่นก็สิมีต้นไม้น้อยๆ กำลังปลูก เพิ่นปรับปรุงใหม่ กล้วยสุกก็มี กำลังสุก กำลังแก่ เด้ แก่แล้วนะ จักหน่อยก็สุกละ รอบๆ พุ้นนะ คักขนาดเด้ งาม มีต้นกล้วย ต้นอ้อย ต้นผลไม้รากไม้หลายขนาดเลย คัก เงียบสงบขนาด อยู่ไกลบ้านพร้อมเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งหนองปลาดุกบาดนะ โซนทางนี้เพิ่นก็ปลูกผักไว้เด้ มีผักหอม มีผักหอม ผักแพวนะ ในกระถาง มีผักบง ผักบงจีน อันนั้นก็สิเป็นสระปลาน้อยๆ สระปลาดุก เมื่อวานนี้ก็ลงไปงมมาแล้วล่ะ มีสะดุ้งพร้อม เอาไว้ยก มีสะดุ้งเอาไว้ยกพร้อม แต่ว่ามันบ่สู้เอาแหดอก กวาดเอาโลด ทางนี้ก็มีแต่หัวข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เป็นสวนคือกันทางนี้ บัดเพิ่นเฮ็ดแล้วนี่คือสิงามอยู่ดอกนี่ อันนั้นก็จะเป็นหนองสระคือกัน แต่ว่าน้ำมันแห้งละ เพิ่นกำลังสิปรับปรุงใหม่อยู่ คักอีหลี หนองปลาดุกอันนี้ โอ้ กว้างขนาดเด้ ทางพุ้นก็เป็นหนองสระคือกัน เด้ หน้างานก็ได้ ออกมาเฮือนก็จะเป็นหน้างาน เดี๋ยวเพิ่นก็สิต่อเฮ็ดระเบียงออกมาใส่หนองปลาเพิ่นเนาะ เฮาก็เฮ็ดงานไปเรื่อยๆ พอได้เงินใช้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็หางานยากคือกัน ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ช่วงนี้เฮาก็มีงานเฮ็ด เฮาก็เฮ็ดไปซะก่อน ถ่ายคลิปลงยูทูบนำ เฮ็ดงานไปนำ พอได้มีเงินใช้เนาะ คือว่าล่ะ เฮ็ดไปช่วงนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้างานอันนี้ เมื่อวานนี่ก็พากันเฮ็ดอันนี้ล่ะ เฮ็ดไปซะก่อนช่วงนี้ มีงานหยังก็เฮ็ดก็เฮ็ดไป พอได้เงินใช้เงินจ่ายก็เอาซะก่อนเนาะ เดี๋ยวบัดนี้ก็จะได้เฮ็ดการเฮ็ดงานก่อนได้บาดนี้ แล้วจั่งมาเบิ่งพร้อมๆ กันอีกรอบหนึ่งเนาะ ความสวยเกิดขึ้นทันทีบาดนี้ แล้วเลย สายพานหม้อน้ำขาดแล้ว ไดไปไดมาตายเว้ย เพื่อสิแกะนี่ก็พอแฮง โอ้ งานเข้าแล้ว มันสิได้เสื่อมบ่ล่ะ เหล็กมันนี่เป็น ตายละ เนี่ย สายพานขาด ทำงานหนักโพด ควันกุ้มเลยเมื่อกี้นี่ แล่นนำก็บ่ทัน สวยอีหลีมันน่ะ แล้วแหละความสวยบังเกิดขึ้นมาทันที เดี๋ยวไปเข้าฮ่มก่อนบัดนี้ บ่ไหวเด้แนวนี้เสอะ แล้วแหละ ความสวยก็บันเทิงขึ้นมาทันทีพี่น้องเอ้ย ความสวยก็บันเทิงแล้วบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดละ สายพานมันขาดก็ซ่อมซะก่อน พักก่อนแล้ว มันเที่ยงพอดีเนาะ หลังจากที่มันเที่ยงแล้ว คือสิแม่นมันก็คือว่าแล้วมันดนเนาะ สายพานก็ดี พอดีพักกินข้าวเท่านั้นแหละ เที่ยงละ <coughs> จั่งใดละ พุ้นละ เฮ็ดงานใหม่ หาเฮ็ดแนวใหม่ ถ้าซ้ำเพิ่นอันนั้นแล้ว ซ้ำเปลี่ยนสายพานแล้ว อ้าว มาหยังเพิ่นนี่ หึ เบิ่ง เบิ่งดู โอ้ บ่เห็น ไปซ้ำ บ่อยู่ <laughs> เดี๋ยวสิได้เตรียมโตกินข้าวก่อนดอก บ่ไหวละ เที่ยงละ มาเด้อ กินข้าวนำกันบาดนะ ล้างไม้ล้างมือกินข้าวได้บาดนะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อน หลังจากที่ทุกคนได้รับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องเฮือนเฮา ชาแนล ได้รับชมไปพร้อมๆ กันอีกเนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเพื่อให้พ้นภัยจากโรคภัยที่มันเข้ามาคุกคามชีวิตของเฮาซุมื้อนี้นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเฮือนเฮา ชาแนลนะครับ สวัสดีครับ